องอิงทูใหญ่เลยองอิง พาช้างมาลงป่านะครับ พี่หยัดก็ถู เฮ็ดยังไง
เอ็ดปัว
ฮะ
เอ็ดปวก
เฮ็ดปวกสั่งอ่ะ แม่นบ่
ได้สักสี่ห้าดอกพอกินแล้วหน่อย
เฮ็ดปวกสั่งนี่นี่
ขึ้นบ่หลาย
มามันนั่นตะเบิ่มกับตะเบิ่มกระไดกันตัวเนาะ
อืม
เห็ดปลวกนะครับผม เห็ดปลวกเห็ดปลวกใหญ่อ่ะ เห็ดปลวกสั่งอ่ะ เอาไปเอาเอาไปเอาไปอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแม่นดอกนึงบ่ได้
ไหน
นี่นี่นี่ เนี่ย แม่นตัวจานนี่
เออมันน่ะนะ
นี่นี่นี่ นี่ครับ เห็ดปลวกครับปลวกคือขึ้นวะอันนี้วะ
แสดงว่าปลานี่มันสุดยอดอยู่แล้ว
อืมอุดมสมบูรณ์เลยนี่
อุดมสมบูรณ์ยังเห็ดมันขึ้น
เนี่ยเห็ดปลวกภาคใต้ เห็ดปลวกจริงๆนะครับผมคือกินได้นะครับกินได้
แต่มันน้อยเลยบ่เอาไปกิน
เห็ดเห็ดปลวกไง เฮ้ยสองดอกอันนี้อยู่จัน
ได้สี่หาดอก
เอาไปย่างนะเอาไปย่างนะ
อืมแต่ว่าเกือบเน่าแล้ว
เก็บเก็บเก็บก่อนเก็บก่อน สองดอกเก็บก่อน เก็บก่อนครับ เอาไปปนกันเลยตัว <laughs> ปนเห็ด โอ้โห มา มาเลี้ยงช้างได้เห็ดปวกอีกใช่ไหม มันต้องย่างหาเบิ่งดีๆเพราะว่าหลายเด้อจัน เพราะว่ามันนั่นเคยเห็นตะเบิ่มเอาไปหาดอกไหมมันนั่น ช่วงนี้มันฝนลงไงฝนลงหนักน้ำเท่านี่ โชคดีนะครับ <laughs> ได้เห็ดปลวก ของแซ่บ ครับก็มาทำงานนะครับผมแต่ว่ามาเจอเห็ดเนาะ ก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับผมสองดอกดีกว่าให้เน่าทิ้งนะครับผมอย่างน้อยๆถ้าเรา ไม่กินนะครับเราก็ยังเอาไปขยำทำ เชื้อเห็ดได้นะครับผม ก็คือก่อนหน้านี้มีรุ่นพี่ที่เขาขึ้นมาก่อนนะครับผม สี่ห้าวันที่แล้วอ่ะเขาบอกว่าได้เห็ดปวกอยู่ประมาณสามสี่ดอกนะครับผม ตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะมันมีด้วยเหรอ แต่พอมาเจอกับตัวเนี่ยเออถึงเชื่อเนาะนะครับผม ว่าผมก็ไม่ทราบนะว่าภาคโซนภาคใต้เนี่ยจะมีเห็ดเห็ดปลวกเหมือนแถวอีสานเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่เห็ดปลวกที่แบบ แบบขึ้นเป็นหมู่อะนะครับผมมันเป็นเห็ดปลวกแบบ เห็ดปลวกใหญ่อะนะครับผม หรือที่เขาเรียกอะไรเห็ดปลวกช้างหรือเปล่านั่นแหละนะครับ ก็ เอาไปเอาถ้ามันน้อยๆเอาเอาไปตำน้ำพริกได้นะครับผมเอาไปตำน้ำพริกได้ ดูดูองอิงปวดนี้แล้วองอิง เออขี้ดื้อ ดื้อมากนะครับนี่ลูกสาว ก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากเนาะนะครับผมบรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ ตกอย่างต่อเนื่องนะครับบริเวณนี้ พวกดินพวกอะไรมันก็จะชุ่มชื้นหน่อยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกำลังใจด้วยเนาะนะครับผมก็ยังมีคลิปความน่ารักของน้องช้างให้ได้ดูกันทุกวันนะครับแต่ว่าอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับช่วงนี้ จะปีนไปไหนถอยไปไม่เอาเออ ถอยเลยถอยเลย โอ้ดื้อมากเลยครับดูแต่ละวันอะไรก็ไม่รู้ ดูดู ดูความซนถอยมันจะตกขาหักถอยไป ไม่เอาไปเลย มันจะตกขาหักอ่ะ <laughs> เออ คิดดื้อ ความป่วนนะครับผม มีความดื้อความป่วนให้ได้ดูกันทุกวันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดจบคลิปไว้ก่อนเนาะนะครับผมมีอะไรที่น่าสนใจจะอัปเดตอีกทีนะครับสวัสดีครับ